สวัสดีค่ะ 안녕하세요 โซริมแซมจากสถาบันสอนภาษาเกาหลี DCT นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในการเรียนภาษาเกาหลีเนาะ นี่จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราเรียนสระเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เป็นสระธรรมดายังไม่ใช่สระผสมเนาะ วันนี้เนี่ยครูจะขอต่อเนื้อหาในเรื่องของสระผสมเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนสระไปแล้วทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ วันนี้จะต่อที่สระผสมอีก สิบเอ็ด ตัวเนาะ รวมแล้วก็คือสระในภาษาเกาหลีเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็อย่าลืมไปดูคลิปทบทวนนะคะ หรือว่าใครเพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้ก็อยากจะให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มเรียนจากสระธรรมดาเนาะ วันนี้เป็น part ที่ต่อจากสระธรรมดาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสระผสมนะคะ สระผสมในภาษาเกาหลีอ่ะขออนุญาตขยายนิดนึงนะคะ สระผสมในภาษาเกาหลีเรียกว่าอีจุงโมอึมนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สิบเอ็ด ตัวอ่ะวันนี้จะขอเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เรียกว่าสระอะไรคะ สระ แอ นะคะ อันนี้คือสระแอเนาะ ซึ่งสระแอเนี่ยคนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมออกเสียงว่า เอ นะคะ ชื่อจริงๆคือสระแอ แต่เวลาคนเกาหลีออกเสียงเนี่ยจะได้เป็นสระเอแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ยินทั้งแอหรือว่า เอ อันนี้ก็อย่าเพิ่งสับสนแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวบางครั้งครูจะเรียกสระตัวนี้ว่าสระเอ เดี๋ยวนักเรียนก็จะแอบสงสัยว่าเออสรุปชื่ออะไรนะคะ ชื่อจริงๆคือสระแอ แต่จะออกเสียงเป็นสระเอนะคะอ่ะลำดับการเขียนครูก็ระบุมาไว้ให้แล้วนะคะ เลขที่หนึ่งเนาะ บนลงล่างแบบนี้นะคะ ซ้ายไปขวาและบนลงล่าง อุ้ยครูแอบเขียนเอียงนะคะ เอามาอีกหนึ่งครั้ง บนลงล่าง ซ้ายไปขวาและบนลงล่างนะคะ อันนี้คือสระแอ ตำแหน่งการวางนะคะ ก็คือวางไว้ด้านหลังของตัวพยัญชนะนั่นเอง อันนี้คือพยัญชนะเนาะ แล้วอันนี้คือสระของเรานะคะ พยัญชนะมาก่อนแล้วก็ตามด้วยสระแอของเรานะคะ บนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่าง อ่า สระผสมตัวแรกจบไปแล้วนะคะ ต่อไปสระผสมตัวที่สองค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าสระเยนะคะ อันนี้คือสระเยเนาะ แน่นอนสระเย คนเกาหลีก็จะนิยมออกเสียงว่าสระเยนะคะ เย หรือว่าเยก็ได้ วิธีการเขียนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเพิ่มมาจากสระแอนิดหน่อยเนาะ มีขีดตรงกลางเพิ่มมานะคะ บนลงล่าง ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา และบนลงล่างแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบบนลงล่าง ซ้ายไปขวาเส้นที่หนึ่ง ซ้ายไปขวาเส้นที่สอง และบนลงล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะ หน้าตาเหมือนอะไรคะ เหมือนบันไดเลยใช่ไหมคะ บันไดของเราคือสระเยนั่นเองนะคะ ตำแหน่งการวางก็ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นพยัญชนะแล้วก็ตามด้วยสระของเรานะคะ เวลาเขียนก็พยัญชนะมาก่อนตามด้วยสระ อ่า อันนี้ชื่อว่าสระเยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สามเนาะ ตัวที่สามเขามีชื่อเรียกว่าสระเอ นะคะ สระเอ เนาะ สระเอ อันนี้คือสระเอตัวจริงเสียงจริงเลย ซึ่งเสียงเดี๋ยวมันจะไปทับซ้อนกับตัวที่หนึ่งของเรานะคะ อันนี้วิธีการเขียนก็คือซ้ายไปขวาบนลงล่างแล้วก็บนลงล่างแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบซ้ายไปขวาบนลงล่างและบนลงล่าง อันนี้คือสระเอ นะคะ ด้านหลังเหมือนกันตำแหน่งการวางเห็นไหมคะ วางอยู่ด้านหลังของตัวพยัญชนะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะสับสน เออ จะรู้ได้ไง ถ้าสมมุติคนเกาหลีออกเสียงว่า A สรุปแล้ว A ที่คนเกาหลีออกเสียงเนี่ย เป็น A ตัวนี้หรือว่าเป็น A ตัวนี้ใช่ไหมคะ เกิดความสงสัยแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของการสะกดเนี่ยนะคะ เอ่อ เราจะต้อง จำในแต่ละคำหรือว่าคำศัพท์นั้นๆเนี่ยเขาใช้สระไหนในการเขียนเนาะ ก็คือเราจะต้องจำรูปการเขียนแยกกับ รูปการออกเสียงแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่สามนั่นเอง เอ๊ะ มาต่อตัวที่สี่นะคะ เมื่อกี้ผ่านสระเอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตัวที่สี่ของเราเหมือนมีขีดเล็กๆเพิ่มมาอีกหนึ่งขีดใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าสระเย นะคะ อันนี้เรียกว่าสระเยนั่นเอง สระเยนะคะ วิธีการเขียน ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา บนลงล่าง และบนลงล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ ซ้ายไปขวาเส้นที่หนึ่ง ซ้ายไปขวาเส้นที่สอง บนลงล่างเส้นที่หนึ่ง และบนลงล่างเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการเขียนสระเยเนาะ ตำแหน่งการวางค่ะ วางไว้ด้านหลังเหมือนกันนะคะ พยัญชนะมาก่อนแล้วก็ตามด้วย สระของเรานะคะ แน่นอนเสียงสระเยตรงนี้ก็จะไปซ้ำกับเสียงสระแยด้านบนใช่ไหมคะ ว่าเขานิยมออกเสียงว่าเย ด้านบนก็เย ด้านล่างก็เย อ่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าคนเกาหลี ออกเสียงคำว่าเยมาแล้วเนี่ย เราจะต้องเขียนในรูปของสระแยหรือว่าสระเยกันแน่อ่านี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะแน่นอนวิธีเดียวกันก็คือเราจะต้องจำรูปการเขียนกับรูปการอ่านเนี่ยแตกต่างกันแบบนี้นะคะ เอาไว้เป็นปัญหาในภายหลังอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เราก็เรียนตามสเต็ปไปก่อนนะคะแต่ถ้าเรียนนานๆไปนักเรียนไม่ต้องกังวลค่ะเราจะจำรูปการเขียนได้นะคะแรกๆอาจจะเกิดความกังวลว่าแล้วทำไมจะต้องออกเสียงเหมือนกันทั้งที่หน้าตาไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะคุณครูก็เคยเป็นตอนที่เรียนภาษาเกาหลีแรกๆแต่เชื่อคุณครูค่ะถ้าเรียนไปเรื่อยๆนักเรียนจะจำได้นะคะต่อไปค่ะตัวที่ห้าของเรานะคะตัวที่ห้านี้เรียกได้ว่าเป็นสระ วานะคะสระวานั่นเองสระวาเกิดจากสระเดี่ยวสองตัวเนี่ยผสมกันนะคะก็คือสระโอ กับสระอานั่นเองสังเกตนะคะอันนี้สระโอ อันนี้สระอานะคะเวลาการเขียนค่ะเราเขียนจากสระโอมาก่อนเนาะบนลงล่างซ้ายไปขวานะคะแล้วก็ตามด้วยสระอา บนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะอีกหนึ่งรอบเนาะบนลงล่างซ้ายไปขวานะคะบนลงล่างและซ้ายไปขวา นี่ตำแหน่งการวางนะคะอันนี้จะมีสองตำแหน่งแล้วนะคะก็คือตำแหน่งด้านหลังกับด้านล่างของตัวพยัญชนะนั่นเองนะคะอันนี้คือด้านหลังส่วนตัวนี้เป็นด้านล่างแบบนี้นะคะพยัญชนะของเราก็จะอยู่ตรงกลางเนาะพยัญชนะตามด้วยสระโอและสระอาแบบนี้นะคะอันนี้คือสระวา ต่อไปค่ะ ตัวที่หกนะคะตัวที่หกของเรามีชื่อว่าสระเว นะคะสระเว เนาะแน่นอนสระเว คนเกาหลีก็จะออกเสียงเป็นสระเว นะคะ ไม่นิยมออกเสียงสระแอจริงๆค่ะออกเสียงว่าเวแบบนี้เนาะแต่ชื่อจริงๆคือแวแบบนี้นะคะเกิดจากสระโอบวกกับสระแอ นะคะโอกับแอบวกกันแล้วได้เป็นแว วิธีการเขียนก็เอาโอมาก่อนนะคะบนลงล่างซ้ายไปขวาตามด้วยสระแอค่ะสระแอก็บนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะบนลงล่างซ้ายไปขวา บนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่างนะคะตำแหน่งการวางก็ด้านหลังและด้านล่างเหมือนเดิมอันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านล่างนะคะแล้วก็พยัญชนะของเราอยู่ตรงนี้ อย่าลืมว่าพยัญชนะตัวกลมๆของเราหรือว่าตัวอีอึงเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นพยัญชนะตัวอื่นๆได้นะคะแต่ตอนนี้เราเรียนพื้นฐานกันอยู่เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงเนี่ยครูจะนิยมใช้ตัวอีอึงตัวนี้แทนก่อนนี้นะคะต่อไปค่ะตัวที่เจ็ดนะคะตัวที่เจ็ดของเราชื่อว่า เว นะคะ เวเนาะอันนี้เวตัวจริงส่วนด้านบนเวตัวปลอมแบบนี้นะคะสระเวตัวจริงเกิดจากสระโอบวกกับสระอีนะคะสระโอบวกกับสระอีเนาะเวลาเขียนนะคะบนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่างนะคะอีกหนึ่งครั้งบนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่างก็จะได้เป็นหน้าตาของสระเวของเรานะคะ ด้านหลังและด้านล่างเหมือนเดิมนะด้านหลังหนึ่งตัวด้านล่างหนึ่งตัวนะคะพยัญชนะตามด้วยสระเว นั่นเองอ่า หกก็เว เจ็ดก็เว นะคะ ต่อไปค่ะตัวที่แปดนะคะตัวที่แปดของเรามีชื่อว่าสระวอนะคะมีชื่อว่าสระวอเนาะสระวอ เกิดจากสระอู บวกกับสระอ นะคะอูวออูวอพูดติดกันไวๆเสียงเขารวมแล้วได้สระวอนั่นเองวิธีการเขียนค่ะเอาสระอูมาก่อนเนาะซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะตามด้วยสระอก็คือซ้ายไปขวาและบนลงล่าง อีกหนึ่งครั้งนะคะซ้ายไปขวาบนลงล่างซ้ายไปขวาและบนลงล่างแบบนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนงงนะคะปกติแล้วเนี่ยสระอเวลาเราเขียนนะคะขีดเล็กๆของเขาตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแต่เวลาเราเอามาเขียนเป็นสระผสมที่ผสมแล้วออกเสียงว่าวอเนี่ยคุณครูอยากจะให้นักเรียนเลื่อนขีดตรงกลางเนี่ยลงมาสักนิดนึงให้ ให้อยู่ใต้ของฐานสระอูแบบนี้นะคะรวมกันแล้วก็จะได้เป็นสระวอเนาะอ่ะซึ่งบางฟอนต์เนี่ยเขาก็จะเขียนแบบสระอูแล้วก็ขีดของสระอเนี่ยอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ถามว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์การเขียนไหมอันนี้ก็คือไม่ได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์การเขียนนะคะแต่ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจนั่นเองอยู่ที่รูปแบบของฟอนต์นะคะแต่ว่าถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะต้องเขียนให้อยู่ตรงใต้ฐานของสระอูนี้นะคะอันนี้เรียกว่าสระวอ ตำแหน่งการวางก็ด้านหลังและด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เน่ไปต่อตัวที่เก้านะคะตัวที่เก้าของเราอันนี้จะมีสองพยางค์นะคะ สระนี้จะมีสองพยางค์ก็คือ อ่านว่าอูเวนะคะสระอูเว ชื่อว่าสระอูเวก็จริงแต่ออกเสียงว่าเว อีกแล้วนะคะ เวลาไปคู่กับพยัญชนะตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะมีเสียงเป็นแค่คำว่าเวหรือว่าสระเวนั่นเองนะคะวิธีการเขียนเนาะเกิดจากสระอูบวกกับสระเอแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนสระอูมาก่อนสระอูก็ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะตามด้วยสระเอซ้ายไปขวาบนลงล่างและบนลงล่างแบบนี้นะคะอีกหนึ่งครั้งซ้ายไปขวาบนลงล่างซ้ายไปขวาบนลงล่างแล้วก็บนลงล่างแบบนี้นะคะอันนี้เขาชื่อว่าสระเว เนาะ ตำแหน่งด้านหลังและด้านล่างเหมือนเดิมนะด้านหลังหนึ่งแล้วก็ด้านล่างหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเหลืออีกสองตัวตัวที่สิบนะคะตัวที่สิบของเรามีชื่อว่าสระวีนะคะหน้าตาแบบนี้เรียกว่าสระ วี สระวีเกิดจากสระอูนะคะบวกกับสระอีนั่นเองเวลาการเขียนก็เอาอูมาก่อนเนาะซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะแล้วก็บนลงล่างอีกหนึ่งรอบ ซ้ายไปขวาบนลงล่างและบนลงล่างอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะอันนี้คือหน้าตาของสระวีนั่นเอง สระวีตำแหน่งการวางก็ด้านหลังและด้านล่างเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็เป็นพยัญชนะของเราตามด้วยตรงนี้หนึ่งตัวและตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้คือสระวี ซึ่งประสบการณ์การสอนมาเนี่ยนักเรียนชอบจำสระวี สลับกับสระอะไรคะสระวีนะคะวีกับเวนี่เป็นคู่สลับกันเลยนักเรียนท่องสลับกันเยอะมากนะคะถ้าสังเกตเนาะเวเขาจะจิ้มขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะส่วน V เนี่ยเขาจะจิ้มลงด้านล่างแบบนี้เนาะหรือว่าใครมีเทคนิคในการจำอีกแบบหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้จำแล้วมีผลผลดีต่อเราหรือว่าจำได้ง่ายขึ้นอ่ะแบบนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะต่อไปค่ะสระผสมตัวสุดท้ายของเราตัวที่สิบเอ็ดอันนี้เรียกว่าสระ อุยนะคะสระอุยเนาะสระอุยเกิดจากสระอือบวกกับสระอีนะคะสระอือบวกกับสระอีเนาะดังนั้นวิธีการเขียนก็เอาสระอือมาก่อนนะคะซ้ายไปขวาแล้วก็ตามด้วยสระอีก็คือบนลงล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างแบบนี้เนาะ ตำแหน่งการวางก็ด้านหลังกับด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ หลังหนึ่งตัวแล้วก็ล่างหนึ่งตัว นักเรียนอาจจะสังเกตนิดนึงว่าสรุปต้องเขียนติดกันหรือว่าต้องเขียนเว้นว่างไว้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเนาะ อยู่ที่สไตล์การเขียนของแต่ละคนได้เลย บางคนก็จะเขียนห่างนะคะ บางคนก็จะเขียนติดเลย วิถ้าแบบนี้จะเหมือนสระอาไปนิดนึงขอโทษทีนะคะ ก็อยู่ด้านล่างปุ๊บแล้วก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสระอุยเนาะ โอเค ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะออกเสียงทีละตัวใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เริ่มที่ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าสระ เอ เอ คนเกาหลีออกเสียงว่า เอ นะคะ ต่อไปตัวที่สองอ่านว่าสระ เย เย หรือ เย นะคะ ต่อด้วยตัวที่สามค่ะ เอ เอ ตัวที่สี่คือ เย เย นะคะ สระเย ขออนุญาตเลื่อนนะคะ ตัวที่ห้าออกเสียงว่า วา วา นะคะ ตัวที่หกค่ะ แว แว หรือ เว นะคะ ต่อไปตัวที่เจ็ดคือ เว เว ตัวที่แปด วอ วอ นะคะ ต่อด้วย โอ้ย เลยไปนิดนึงนะคะ อ่ะ ตัวที่เก้า เว เว นะคะ ตัวที่สิบคือ วี วี สุดท้ายตัวที่สิบเอ็ดคือ อุย อุย นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว สิบเอ็ด ตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง ด้านล่างนี่จะเป็นตารางฝึกคัดสระผสมนะคะ อ่า สำหรับใครที่ยังจำไม่ได้เนี่ย เราก็จะมาคัดไปด้วยแล้วก็ท่องไปด้วยนั่นเองนะคะ นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคที่จะทำให้เราจำได้เร็วขึ้นด้วย ก็คือคัดไปหนึ่งครั้ง พูดชื่อสระนั้นหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเนาะ เอ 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 แบบนี้นะคะ สระตัวต่อไปก็ เย เย เย่ อย่างนี้นะคะถ้านักเรียนมีเวลาเนี่ยนักเรียนก็คัดให้เต็มได้เลย คัดเสร็จปุ๊บท่องเลยนะคะหนึ่งตัวท่องหนึ่งครั้งหนึ่งตัวท่องหนึ่งครั้ง ถ้าคัดจนหมดตารางนี้ครูเชื่อว่านักเรียนจำได้แน่นอนนะคะอ่าอันนี้นักเรียนก็เอาไปคัดได้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวเลขลำดับการเขียนครูก็มีให้แล้วเนาะ นี่อย่าลืมไปคัดกันนะคะ อะขอข้ามไปในเรื่องของคำศัพท์เลยนะคะคำศัพท์ในภาษาเกาหลีที่เกิดจากสระผสมพวกนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่นคำแรกค่ะภาษาไทยแปลว่าตกลงใช่ไหมคะ ตกลงโอเคอย่างเงี้ยค่ะ คนเกาหลีเขาพูดว่า เย่นะคะ เย่ เย่เนาะ ต่อไปค่ะคำว่าว้าวนะคะ คนไทยบอกว่าว้าวใช่ไหมคะ คนเกาหลีบอกว่า ว้าวอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสระ ว้าวนะเวลาพูดก็ต้องมีความรู้สึกร่วมสักนิดนึงใช่ไหมคะ ขนาดภาษาไทยยังแบบว้าวอย่างนี้เลยเนาะ คนเกาหลีก็ว้าวแบบนี้นะคะ ต่อไปอ่าอันนี้ออกเสียงว่าเว นะคะเว เว แปลว่าทำไมนะคะทำไม อ่าทำไมเหรอ ภาษาเกาหลีก็เว เวโอแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่ามา มาคือคำว่าวาโยนะคะวาโยวาโยแปลว่ามา ต่อด้วยคำที่ห้าของเราค่ะ ด้านบนด้านบนอ่านว่าอะไรนะ V A นะคะ V A เนาะ V A ด้านบน สุดท้ายคำที่หกค่ะ ภาษาไทยคำเดียวเลยคือคำว่าจำใช่ไหมคะ แต่ของเกาหลีมีตั้งสามพยางค์นะคะ อ่านว่า เว ว โย นะคะ เว ว โย เว ว โย แปลว่าจำ เดี๋ยวครูออกเสียงให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ เย วา เว วาโย วีเย เว วโย อืม เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดหกคำนะ หกคำนี้ก็เกิดจากสระผสมทั้งนั้นเลยนะคะ สระผสมบางตัวเนี่ยเสียงมันก็จะไปตรงกับคำที่มีความหมาย อย่างเช่นครูยกตัวอย่างมานี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จบในเรื่องของสระผสมเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้เนี่ยก็อย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ฝึกคัดเยอะๆนะคะ แล้วโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ